ส่วนเรื่องของโรคเบาหวานนะคะ วันนี้เนี่ย สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันเบาหวานโลก
ครับ
ก็เลยมาคุยกันเรื่องนี้ด้วยค่ะ คุณหมอธเรศ กรัษนัยรวิวงค์ อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ พูดถึงเรื่องของการให้ความรู้เรื่องโรคเบาหวาน เขากำหนดประเด็นไม่ใช่เฉพาะให้ความรู้กับคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ แต่ให้ความรู้ถึงผู้ป่วยเบาหวาน และคนที่ดูแลผู้ป่วย รวมไปถึงคนที่อาจจะยังไม่ได้ป่วยเองด้วย
ครับ
ให้มีความรู้เท่าทันเกี่ยวกับโรคนี้นะคะ
ใช่
แล้วถ้าจากรายงานของสาธารณสุขของไทยเราอะนะคะ ไทยเรามีผู้ป่วยเบาหวานใหม่เพิ่มขึ้น สามแสน คนต่อปี ตอนนี้เนี่ยมีผู้ป่วยโรคเบาหวานอยู่ในระบบทะเบียน สามล้านสามแสน คนปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เสียชีวิตจากโรคเบาหวานทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบแปด คน
ครับ
ค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขในการรักษาโรคเบาหวานเฉลี่ยสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี